สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิบะเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่หกนะครับ มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันละสองรอบนะเมื่อวานนี้ขออภัยด้วยนะครับ หยุดทั้งเลขหยุดทั้งคน คนก็หยุดไปรอบบ่ายเลขก็ด้านเป็นเลขดับซะอีกไม่มาเลย ก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้เอาคืนนะครับวันนี้นะวันนี้เอาคืนนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะส่วนชอบค่อยจัดไปไม่ส่วนไม่ชอบก็เฉยๆนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับวันที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับหุ้นนิเคอิเช้านะเลขสูงนะแปดกับเก้านะครับวันนี้นะแปดเก้าคู่กับเลขต่ำนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะอ่าแปดเก้านะครับอะไรแปดอะไรเก้าอันนี้คู่กับอะไรศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง แปด สอง เก้า สาม แปด สาม เก้าครับอืม เก้าสามเก้าครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะคู่ของเขานะอ่าตามนี้นะครับ อ่าเก็บไปเลยใกล้ๆนะครับ ตอนนี้ที่เก้านะ ตอนนี้ที่เก้าเนี่ยนะครับ เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามนะครับตามนี้นะ อ่าอันนี้ขอส่วนสองตัวหนึ่งขอเน้นที่ อืม สองกับสามนะ สองกับสามนะครับถึงนะครับสองกับสามนะครับ อันนี้บินกับแปดเก้าศูนย์นะครับสามนี้นะครับอ่าครับ สองกับสามอยู่ตรงไหน ข้างล่างนะครับสองกับสามนะครับ สายรุ่นสายวิ่งก็เน้นที่เก้าก็จับที่เก้านะครับประมาณนี้นะครับ อืม ครับตามนี้เลยครับ นิเคอิเช้าออกเก้าโมงครึ่งนะครับของทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันละสองรอบนะครับอืมวันนี้ก็เอาคืนนะเมื่อวานนี้ อืม ครับ แค้นต้องชำระใช่ไหม อ่าตามตามนะครับอืม รื่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านดวงดีมีโชคเฮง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 ไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ